สวัสดีครับน้องวุ้นเส้นสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ค่ะน้อง
สวัสดี
น้องวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
น้องวุ้นเส้น
ครับ
ะ
ค่ะ
น้องวุ้นเส้นครับเด็กน้อยเสียงดีครับท่านผู้ชมเนาะบอกเลขกะแม่นครับท่านผู้ชม น้องวุ้นเส้นอันมีไผก็มาบอก
พระธุดงค์จ้ะ
พระธุดงค์
แม่นจ้ะ
ป๊าดโถคือคักแท้พระธุดงค์ฝันแนวใดครับ
อั่น เมื่อคืนนี้จ้ะ หนูฝันว่าหนูเห็นพระธุดงค์เพิ่นนั่งจำศีลในป่าจ้ะ อยู่หม้องใต้กกโพธิ์ใหญ่จ้ะ
นั่ง ครับ
แล้วหนูก็เลยหลับตาลงจ้ะ บัดนี้ มันเป็นแสงเลยจ้ะ แล้วก็มีคนเว้าใส่หูว่าอันนั้นสี่ห้าแปดจ้ะ
เป็นแสงออกมาแล้วก็เห็น
และมันก็จั่งลอยขึ้นเลยจ้ะ
ตัวเลขนั่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
สี่ห้าแปดป๊าดโถครับสี่ห้าแปดครับ
แม่นจ้ะ
เอฟ ซี อันนี้เป็นพระธุดงค์เพิ่นเว้าบ่หรือเห็นตัวเลขลอยขึ้นมา เสียงคนเว้าก่อนจึงมีตัวเลขขึ้นมาเนาะ
แม่นจ้ะ
พระธุดงค์จักองค์ครับ
องค์หนึ่งจ้ะ
องค์หนึ่งครับท่านผู้ชม ตัวเลขตัวใดก่อนนะ
สี่ห้าแปดจ้ะ
สี่ห้าแปด สี่ห้าแปดครับ กับน้องวุ้นเส้นเนาะครับเนาะ เด็กน้อยผู้นี้ก็เป็นผู้ที่มีเส้นอีกผู้หนึ่งครับ บอกเลขก็แม่นเสียงก็ดีร้องเพลงก็เป็นเด้นี่ ฝันจังไดอีกครับบาดนี้
บัดนี้หนูก็สะดุ้งตื่นเลยจ้ะ หนูก็ตื่น
สะดุ้งตื่นเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยขนลุกเลย
ขนคิงลุกว่ะอุ้ยตายๆบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับน้องวุ้นเส้นฝันดีตัวครับฝันเห็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านี่ก็อยู่ดีมีแฮงเนาะอืมครับ เอาเสียงเพลงเสียงลำไปฝาก เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานทุกคนนะครับ เพราะว่าน้องวุ้นเส้นนี่ก็เสียงม่วนครับ โชว์ลูกคอหน่อยจักหน่อยครับน้องวุ้นเส้น
หนูขอเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาจ้ะ
เขียนฝันไว้ข้างฝาครับผม
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออ เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแรกรายได้ที่ใจสอหา ไม่ต้องที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่าห้องโทรมสุขนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน
จบแล้วบ่ครับ
นะคะ
โอ
หนูร้องได้ส่ำนี้
้ จนเพลินเลยครับ เก่งเก่งเก่ง
เก่งค่ะ
เก่งหลายครับท่านผู้ชมเนาะนี่ล่ะอายุยังน้อยครับท่านผู้ชมอยู่ปได้ก่อครับ
อยู่ ป. สามจ้ะ
อยู่ปสามครับ แต่เสียงดีครับท่านผู้ชมเนาะอนาคตไกล
หนูร้องได้ส่ำนี้ก็เพราะว่ามันมักดนตรีจ้ะ
มันมักดนตรีเนาะอืมครับผมครับผมบ่เป็นหยังครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเลขสามเลขสามตัวเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับน้องวุ้นเส้นขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะน้อง
ั บ
ขอบคุณค่ะ
วุ้นเส้น
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องวุ้นเส้นครับเด็กน้อยมีเส้นครับผมยินเสียงครับผมยินเสียงคือมีคนมาเว้าไม่บอกนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะเป็นตัวเลขครับสี่ห้าแปด สี่ห้าแปดครับอุ้ยเห็นแสงลอยแตกขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชมเนาะแตกแสงขึ้นเป็นตัวเลขแตกแสงขึ้นเป็นตัวเลขมากๆครับท่านผู้ชมงวดนี้จังไดก็บ่พลาดครับสี่ห้าห้าสี่ก็ได้ห้าแปดแปดห้าเนาะครับ เอฟ ซี กระตัดหน้าตัดหลังเรียนครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องวุ้นเส้นครับท่านผู้ชมเนาะเสียงก็ดีครับร้องเพลงเพราะครับอนาคตไกลเนาะครับ เอฟ ซี เนาะฝึกอีกจักหน่อยจะสุดยอดแห่งครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ